Hi คุณตุลแม่มดซาร่ามาแล้วค่ะ EP 35 ชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ผู้ที่เกิด 23 กันยาถึง 22 ตุลา เรามาเช็คพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวตุลในช่วงลูปครึ่งแรกของมีนา 64 กันดีกว่าว่า พลังงานความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะใบแรกนะคะ จะเป็นพลังงานตัวแทนของคุณตุลที่มีคนคุย ดูดูอยู่ relationship มีแฟนแล้วแต่งงานแล้วนะจ๊ะใบแรก Page of Swords คุณตุลทะเลาะกับเด็กหรอ หรือคุณตุลเป็นเด็กซะเองนะคะ ได้หมดนะจ๊ะ มีพลังงานของเด็กนะคะ ใน EP นี้นะจ๊ะ เช็คต่อ หรือคุณอาจจะเด็กกว่าคนของกับคนของคุณ คุณอาจจะเด็กกว่าก็ได้นะคะ ชาวตุล The Star มี The Star มีเด็ก เช็คต่อ สองถ้วย เหมือนคุณตุลจะตั้งการรับอะไรบางอย่าง เช่นอาจจะมีคนเก่าๆติดต่อกลับมานะคะ หรือมีการกลับมาของใครบางคนนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งโจทย์เก่าๆนะคะ สามไม้เท้า โจทย์เก่าๆที่เป็นลักษณะของรักซ้อนนะคะ คบซ้อน คนมีเจ้าของนะคะ นี่คือความเดิมตอนก่อนหน้านี้นะจ๊ะ Page of Pentacles มีความเป็นเด็กแน่นอนหรือเด็กสองคนเลยแหละนะคะ ต่างคนต่างเด็กหรือไม่ยอมกันก็ได้นะคะ เจอกันด้วยงาน เจอกันด้วยธุรกิจนะคะ Nine of Coins คุณตุลก็ดูรักษาทรงดีอยู่นะ ดูยังแบบ หรือคุณตุลอาจจะมีเด็กเข้ามาขายขนมจีบนะคะ อย่างน้อยหนึ่งคนนะคะ เป็นอย่างน้อย สามเหรียญ สองคืออาจจะมีมากกว่าหนึ่งคนนะคะ สามคือคนของคุณที่คุณดูอยู่ด้วยตรงนี้ตอนนี้ เขาอาจจะเป็นคนที่มีใครบางคนอยู่ ก็ให้เช็คละกันนะคะ มันจะเป็นลักษณะของอาจจะลากยาวมาแล้วก็ได้ในลักษณะของมาเป็นพวงสามคนนะจ๊ะ 10ไม้เท้า คนที่งานนำพามานะคะ การเรียนนำพามานะชาวตุล 6ไม้เท้า คือเรื่องงานน่ะไปได้สวยงามตามท้องเรื่อง แต่เรื่องความรักดูเหมือนกับว่าจะค่อนข้างจะคาบลูกคาบดอกในแง่ของความไม่ชัดเจนนะจ๊ะ Ace of Pentacles หรือพอมีใครบางคนได้ ไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแล้วมีโอกาสได้เจอใครใหม่ๆนั่นเป็นสาเหตุหลักใหญ่ใจความที่ทำให้มือที่3เข้ามาได้นะคะ แม้ว่าจะขอขยายพลังงานให้ชาวตุลต่อก็แล้วกัน มาจากงานหรือเงินนำพามานะคะ นำพามือที่3เข้ามานะ Prince of Staff งานก็งานอีกอยู่ดีนะคะ แต่ถ้ามองในแง่ของไม่เกี่ยวกับ relation เลยนะ เรื่องงานดีนะคะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะมีตำแหน่งใหม่ๆธุรกิจใหม่ๆนะคะ Ace of Pentacles เนี่ยมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆจริงๆนะคะ หรือมีคนใหม่ๆเข้ามาจากงานนำพามาธุรกิจนำพามาเงินนำพามานะจ๊ะ ก็ถือว่าเป็น ข่าวดีนะคะขอให้เป็นเรื่องดีๆนะชาวตุลนะคะ Two of Arrows คุณตุลดูยังเจ็บปวดกับความรักครั้งเดิมๆอยู่นะคะ ถึงแม้จะมีคนเข้ามาก็จริงแต่ว่าดูทรงพลังงานแล้ว คุณตุลยังรู้สึก กับเรื่องราวเดิมๆคนเก่าๆอยู่นะคะอันที่หนึ่งนะคะอันที่สองเนี่ย โอกาสที่ จะมีมือที่สามหรือจะมีบุคคลที่มี คนของเขาอยู่แล้วเข้ามาก็มีความเป็นไปได้นะคะ งานนำพามาเจอกัน นะคะ หรือถ้าในกรณีที่คุณตุล ในช่วงลูปมีนานี้ ไปเริ่มต้นที่จะเรียนอะไรใหม่ๆทำธุรกิจใหม่ๆงานใหม่ๆโอกาสที่จะเจอใครบางคน นะคะงานนำพามาเงินนำพามามีความเป็นไปได้สูงนะคะ หรือเป็นลูกค้าก็ได้นะคะ เอาล่ะนี่คือพลังงานของชาวตุลที่มีคนคุยดูอยู่ in relationship มีแฟนแล้วแต่งงานแล้ว นะคนที่ใช่จะไม่เหนื่อยไม่ต้องพยายามต้องมาในเวลาที่ใช่นะคะ เพราะฉะนั้นก็ดูดีๆนะชาวตุลแต่ก็ยัง มี Nine of Pentacles อยู่ตรงนี้ก็ยังดูพลังงานไม่เสียทรงนะคะ Finance and Career นี่ไง งานเงินดูรุ่งนะคะ รุ่งเรืองเฟื่องฟูโสดหล่อสวยรวยนะจ๊ะ ก็ คือไม่มีคนคุยแหละแต่ว่ายังไม่ได้ in relationship แบบจริงจังนะคะ Passion ก็เป็นอะไรที่น่าจะมีคนเข้ามาขายขนมจีบนะจ๊ะ แต่ก็ดูทรงแล้วก็อาจจะเบื่อกับ รักซ้อนยังเบื่อกับความรัก หรือยังเจ็บปวดกับความรักที่ผ่านมา หรือรู้ทั้งรู้ว่าคนคนนี้เขาดูดีทุกอย่างแหละ แต่เขาอาจจะแต่งงานแล้วมีแฟนแล้วนะคะ หรือตัวคุณตุลแต่งงานแล้วมีแฟนแล้วก็ได้นะจ๊ะ Let your friend help you นะจ๊ะ ความหมายก็คือว่าถ้าในกรณีที่ขาดความมั่นใจนะ ถามเพื่อนไหม ปรึกษาใครที่ ถ้าปรึกษาตัวเองแล้วมัน คิดไม่ออกมันตันนะจ๊ะ ก็ปรึกษาเพื่อน หรือถ้าอยากรู้พลังงานด้านมืดของคนคนนี้นะ แม่มดอ่านพลังงานด้านมืดจากรูปเท่านั้นนะคะ ชาวส่องที่อยากรู้ว่าชาวตุลมีพลังงานด้านมืดคิดยังไงกับคุณนะ ติดต่อผ่านเพจ inbox มานะคะ รูปแล้วก็ชื่อเล่นแม่มดอ่านพลังงานด้านมืดจากรูปเท่านั้น หรือแอดไลน์มานะจ๊ะ เอาล่ะ ขอบคุณสำหรับ 87,000 subscribe ในช่อง YouTube นะ ขอบคุณสำหรับ 9,200 คนที่ติดตามในเพจ แล้วก็ เราจะไลฟ์สดกันนะคะ ทุกวันที่ 10 และวันที่ 10 และวันที่ 25 ของเดือนนะ 2 ทุ่มตรงนะคะ ทั้งทางเพจ แล้วก็ทางช่อง YouTube แม่มดSARAHนะ ก็โทรมาหาแม่มดปรึกษาฟรีในไลฟ์ก็ได้นะคะ 3 คำถามฟรีนะคะ เอาล่ะ ขอบคุณสำหรับรีวิว มากมายใน EP ที่ผ่านมา 34 34.1 นะคะ ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์น่ารักน่ารักในไลฟ์นะจ๊ะ ครูบาอาจารย์บอกว่าอะไร ให้ระวังนะจ๊ะ เขาเป็นคนค่อนข้างที่จะเล่ห์เหลี่ยมพอสมควรนะคะ เด็ก มี keyword ของความเป็นเด็ก หรือไม่แน่มีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เข้ามา ก็ไม่แน่นะจ๊ะ ชาวตุลจ๋า บางทีการที่ต้องปรึกษาเพื่อน เพราะว่าอาจจะมีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งคนอย่างที่แม่มดบอกนะคะ แล้วก็ ลองเข้าไปอ่านดูแล้วกัน เพราะว่าครูบาอาจารย์ก็บอกแม่มดว่าน่าจะตรงกับที่จักรวาลบอกนะคะ ยังไงขอบคุณสำหรับหลายร้อยรีวิวในเพจนะ ลองเข้าไปอ่านกันดูเนาะ เอาละทีนี้ชาวตุล ชาวลัคนาราศีตุลที่โสดดีกว่า เรามาเปิดพลังงานความรักของความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีตุลที่โสด ผู้ที่เกิด 23 กันยาถึง 22 ตุลานะคะ ขอทราบพลังงานนะ ใบแรกจะเป็นตัวแทนของชาวตุลโสดนะจ๊ะ ใบแรกเลย Tower มันเป็นการจบความสัมพันธ์อะไรบางอย่างที่มันไม่ถูกใจไม่ลงตัวนะคะ Page of Swords จริงไหมล่ะนะ พลังงานไม่เคยโกหกแม่มดSARAHนะ คุณได้ Page of Swords เหมือนกันนะคะ เนี่ยตัวแทนของชาวตุลเลย เหมือนกับว่าชาวตุลรู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องนะคะ กับการที่จะต้องไปอยู่ในพลังงานที่มันคาบลูกคาบดอกนะจ๊ะ King of Swords คุณกับเขา มีปากมีเสียงกันหรือมีทัศนคติที่ไม่ตรงกันนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่ไม่ได้มีแค่สองคนในความสัมพันธ์นะคะ10 ดาบ เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนจริงๆนะจ๊ะ แล้วก็ดูเหนื่อยด้วย เพราะนั้นคนที่ใช่จะไม่เหนื่อยนะ Hierophant ความสัมพันธ์ที่มีมากกว่า2คนนะคะ เป็นการยืนยันว่าคุณตุลตกพลังงานนี้แน่นอนแล้วนะคะ Temperance มีการเปลี่ยนแปลงถึงได้โสดนะคะ โสดเพราะทำสิ่งที่ถูกต้องและถูกใจอาจจะถอยหลังมาจากใครบางคนนะ Queen of Cups คุณยังเศร้าอยู่กับคนคนนี้นะ คุณยังรู้สึกเสียดายหรือยังรู้สึกเสียใจรู้สึกผิดหวังนะคะ Queen of Pentacles แล้วก็อาจจะมาเน้นเรื่องงาน คือบ้างานไปเลยนะคะ แต่ก็ถ้าสำหรับใครที่เน้นเรื่องงานก็อย่างที่แม่มดบอกว่าน่าจะไปได้สวยพอสมควร 2เหรียญ คนที่คุณดิวอยู่ด้วยก่อนหน้านี้ เขาอาจจะมีมากกว่า1คน เขาอาจจะมีคนของเขาอยู่ แล้วมันเป็นในช่วงที่เขาจะต้องตัดสินใจที่จะเลือกใครบางคน และตัดใครบางคนนะคะ แล้วอาจจะมีการกลับมาของใครบางคนก็ได้นะคะ 4ถ้วยนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวขยายพลังงานต่อ แม่มดอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ เพราะว่าดูชาวตุลค่อนข้างที่จะ ชาวตุลที่โสดเหมือนกับเครียดคิดมากนะคะ แสดงว่าในบางคู่อาจจะมีการติดต่อมาของคนนั้นนะ โจทย์เก่าๆนะคะ โจทย์เก่าๆ Queen of Cups คนโสดก็ดูนิ่งเหมือนกันนะ Awakening ขออีกใบหนึ่งนะคะ Nine of Staves คุณอาจจะ ได้สติแล้วล่ะว่าควรบล็อก ควรจบ ถึงแม้มีการติดต่อกลับมาก็อาจจะบล็อกตอบนะคะ ไม่ตอบอะไรก็มีความเป็นไปได้ หรืออาจจะมีการติดต่อมาของคนที่คุณเคยบล็อกก็มีความเป็นไปได้นะจ๊ะ แม่มดก็จะพยายามเก็บเกี่ยวพลังงานให้แบบค่อนข้างจะ ครบถ้วนกระบวนความนะคะ เพราะมันเป็นการอ่านพลังงานรวมก็จะเก็บพลังงานให้กว้างๆไว้ โอกาสที่จะมีคนกลับมามีนะคะ คนเก่าๆนะคะ attraction จากวันบอก attraction นะจ๊ะ คนที่ใช่จะไม่เหนื่อยไม่ต้องพยายามว่าต้องมาในเวลาที่ใช่นะ ระวังนะ เขาอาจจะกลับมาขายฝันนะจ๊ะ ฮันนีมูนนี่ไง หรืออาจจะมีใครบางคนเข้ามาก็ได้จากการเดินทางจากทางไกลนะคะ มีการ say hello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  say hi มานะ จากใครบางคนที่เป็นลักษณะออนไลน์ก็ได้นะคะ Love yourself first พอคุณรักตัวเองมันก็เป็นเรื่องที่ง่ายที่จะจัดการกับพลังงานที่มันแบบไม่มีคุณภาพ โอเค เพราะฉะนั้นก็ดูๆไปก่อนนะจ๊ะสำหรับชาวตุลที่โสดนะคะ หรือจะโทรหาแม่มดในไลฟ์ก็ได้นะ 2 ทุ่มตรง ทุกวันที่ 10 และวันที่ 25 ของเดือน ทั้งทางเพจแล้วก็ทาง YouTube แม่มดซาร่านะคะ เอาล่ะ ถ้าชาวตุลที่โสดอยากรู้พลังงานว่าเขากลับมาทำไมหรือคนนี้พลังงานเขาเป็นยังไงคิดยังไงกับคุณนะหรือชาวสองอยากรู้ว่าชาวตุลด้านมืดเขาคิดอะไรกับคุณนะคุณส่งรูปนะไม่ว่าอ่านพลังงานจากรูปเท่านั้น add ไลน์มา หรือ inbox มาข้างบนนี้นะจ๊ะเอาล่ะ ขอบคุณสำหรับรีวิวดีๆใน EP 34 34.1 นะคะมากมายเลยขอบคุณจริงๆนะแล้วก็ขอบคุณสำหรับ 87,000 subscribe นะในช่อง YouTube อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ขอบคุณที่คุณแชร์คลิปนี้แล้วก็ขอบคุณ 9,200 คนที่ติดตามในเพจนะคะ เรื่องงานดูดีนะชาวตุลที่โสด ก็ดูจะยุ่งวุ่นวายพอสมควรแต่ถ้าเรื่องความรักก็ดูเหมือนกับว่าจะ ถ้ามีใครบางคนกลับมาก็เครียดเลยนะคะตามที่บอกแล้วก็มีอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้คุณตุลค่อนข้างที่จะเอากลับมาคิดทบทวนเพื่อพิจารณาว่าจะให้โอกาสคนคนนี้ดีไหมก็ไม่เป็นไรโทรถามไม่ว่าในไลฟ์ก็ได้หรือ inbox มาในเพจหรือ add ไลน์ ID มาก็ได้นะจ๊ะมาเช็คพลังงานด้านมืดของเขากัน รบ100 ครั้งชนะ100 ครั้งนะจ๊ะชาวตุล ยังไงเราเจอกันวันที่ 10 2 ทุ่มตรงนะ บ๊ายบาย see you ชาวตุล